ภาพยนตร์เกม Dispatch กำลังจะระเบิดปมใหญ่ที่ทุกคนรอคอยทำเอาแฟนๆใจเต้นระรัวเพราะความลับที่ซ่อนอยู่มานานกำลังจะถูกเปิดเผยทีละน้อย แต่ก่อนอื่นลองนึกภาพเกมสไตล์ Telltale ที่คุณเป็นผู้กำหนดเรื่องราว ด้วยตัวเลือกต่างๆ ตอนนี้ Dispatch ได้ปล่อยทีเซอร์สั้นๆ ออกมาสำหรับตอนที่ 5 และ 6 ซึ่งจะวางจำหน่ายในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เลยนะเท่ากับว่าแฟนๆ จะได้ดื่มด่ำกับเนื้อหาที่ตื่นเต้นกันอีกแล้ว โดยทีเซอร์นี้เผยให้เห็นภาพรวมของปมสำคัญต่างๆ ที่ผู้เล่นจะได้เจอรวมถึงผลกระทบจากตัวเลือก ด้านความสัมพันธ์ในช่วงตอนจบของ ตอนที่ 4 ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนอาจเลือกเดินทางโรแมนต์แบบต่างๆ กันไปมา มาดูรายละเอียดกันเถอะเนื้อหาในทีเซอร์บอกไว้ว่าทีม Z Team กำลังเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนของ Robert Robertson ซึ่งผู้เล่นหลายคนคงรู้จักดีว่า เขาคือ Mecha Man แม้ว่าทีมจะยังไม่รู้ตัวอยู่ก็ตาม นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะ SDN กำลังซ่อมแซมชุดของเขาอยู่ในฉากนั้น นอกจากนี้ยังมีฉากสั้นๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรเบิร์ตคุยกับ Invisigal รวมถึง Blonde Blazer ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับตัวเลือกโรแมนต์ครั้งใหญ่ในตอนก่อนหน้านี้เลยทีเดียว แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะตัวเลือกเหล่านี้ไม่ได้แค่เพิ่มสีสัน แต่ยังอาจเปลี่ยนแปลงพล็อตทั้งหมด ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่ามันส่งผลลึกขนาดนั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาด Dispatch ยังคงผลิตเนื้อหาแบบรายตอนเหมือนกับเกม Telltale ที่รู้จักกันดีโดยตอนที่ 7 และ 8 จะตามมาในวันที่ 12 พฤศจิกายน ทำให้เรื่องราวเดินหน้าต่อไปสู่อุตสาหกรรมแห่งจุดสุดยอดไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของ Mecha Man ปมใหญ่ของ Shroud หรือพลังลึกลับอย่าง Astral Pulse ที่ผู้เล่นต้องอดใจรอชมว่าจะจบลงอย่างไรกันแน่แต่ที่นี่คือจุดที่มัน เริ่มกลายเป็นเรื่องถกเถียง เพราะบางคนอาจมองว่าตัวเลือกโรแมนต์เหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือเพิ่มความสนุกแต่ใครจะคิดว่ามันอาจพลิกผันเรื่องราวได้แบบไม่คาดฝัน นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่าง เพราะบางคนชอบเกมที่เน้นพล็อตหลักส่วนบางคนรักการผสมผสานโรแมนต์เข้าไป คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะ สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับซีรีส์นี้ลองนึกภาพว่า Dispatch เป็นเกม interactive ที่คุณเป็นฮีโร่ในโลกไซไฟ โดยต้องตัดสินใจต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเดินทางตัวอย่างเช่น ในการเลือกโรแมนต์คุณอาจตัดสินใจสนิทกับตัวละครบางตัว ซึ่งอาจนำไปสู่พันธมิตรใหม่ หรือแม้แต่การทรยศที่ไม่คาดคิดนี่ช่วยให้เกมไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเองเลยทีเดียว แหล่งที่มา GameRant https://gamerant.com/dispatch-episode-5-6-what-when-why-choices/ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าตัวเลือกในเกมเช่นนี้ทำให้เรื่องราวน่าสนใจขึ้น หรือคิดว่ามันอาจทำให้พล็อตหลักเสียความสมบูรณ์ไปบ้าง แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นและอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกันบ้าง